สิ่งที่เรียกว่าความสุขเป็นสิ่งที่เราได้รู้เมื่อผ่านมันมาแล้ว สวัสดีวันจันทร์ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ อี พี นี้นะคะ ดิมหยิบยกข้อความโดนๆมาจากหนังสือ เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดที่เขียนโดยคิมรันโดค่ะ พออ่านข้อความเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็ทำให้เริ่มตั้งคำถามและสำรวจลึกลงไปภายในใจของตัวเองว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้เรากำลังมีความสุขอยู่หรือเปล่าวะ คิมรันโดเขาก็ตั้งคำถามนี้กับคนอ่านเหมือนกันนะคะ แล้วเขาเดาด้วยว่าคนที่ตอบว่าใช่ฉันกำลังมีความสุขอยู่ อาจจะมีไม่มากนัก นั่น ฟังแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้างนะ ว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนอีกหลายคน คนอีกเป็นจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้มีความสุขเหมือนกับเรานะคะ นั่นเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะพึงพอใจต่อสิ่งที่มีได้ตลอดไป ดังนั้นแล้วต่อให้เราได้ครอบครองความสุขในตอนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็จะรู้สึกว่าความสุขนั้นกำลังจางหายไป อันนี้เป็นคำอธิบายจากคุณคิมรันโดนะคะ หรือว่าในกรณีที่คนบางคนค่ะ เขาก็อาจจะมีความสุขของตัวเองอยู่ดีๆ แต่ทีนี้หันไปมองคนอื่น หันไปมองเพื่อนๆนะคะ อยู่ๆก็เกิดเอามวลความสุขที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นซะงั้นนะคะ แล้วก็ได้คำตอบว่าคนอื่นมีความสุขมากกว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ยคิมรันโดก็อธิบายไว้เหมือนกันค่ะ มันเกิดจากการที่เราเนี่ยประเมินสิ่งที่ตนเองมีไว้ต่ำเกินไป เรียกได้ว่าเป็นการปรับจุดโฟกัสไปไว้ที่คนอื่น คิมรันโดบอกว่าคนที่คิดเช่นนี้ ต่อให้ตัวเองมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็จะกลายเป็นทุกข์หมดกำลังใจและเศร้าหมอง สำหรับดิมดิมมองว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะ ตัวเองมีความสุขอยู่ดีๆ พอหันไปหาคนอื่นแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับเขาซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ อย่าเอาความสุขของเราไปเปรียบเทียบกับความสุขของคนอื่น ถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขดิมว่าเท่านั้นมันก็น่าจะพอแล้วนะคะ ด้วยสิ่งที่ว่ามาทั้งหมดนะคะ คุณคิมรันโดเนี่ยก็สรุปเอาไว้ว่าคนที่รู้สึกว่าฉันมีความสุขจริงๆเนี่ยมันมีไม่มากค่ะ แม้ว่าจะเป็นคนที่มีทุกอย่างพรั่งพร้อมก็ไม่อาจรู้สึกว่าตนเองกำลังครอบครองความสุขที่แท้จริงอยู่ เพราะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยยังมีมากกว่าตน เราจึงกล่าวได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าความสุขเป็นสิ่งที่เรารู้ได้เมื่อผ่านความสุขมาแล้วนั่นเอง แต่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งคิดถอดถอนใจหรือว่าพยายามจะวิ่งไล่ล่าความสุขที่ผ่านเลยไปไกลแล้วนะคะ คุณคิมรันโดเนี่ยได้แนะนำสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทุกข์หรือว่ายากลำบากว่าถ้าคุณกำลังลำบากอยู่ ให้ก้มลงมองคนที่ลำบากกว่า แต่เมื่ออยากได้ดีให้เงยหน้ามองคนที่อยู่สูงกว่า หมายความว่าถึงจะเหนื่อยก็อย่าท้อถอย และถ้าอยากได้ดีก็จงอย่าทะนงตนค่ะ ฟังดูแล้วก็เหมือนจะเป็นคำแนะนำที่ฟังดูทั่วไปและหลายคนก็อาจจะได้ยินมาแล้วหลายครั้งนะคะ แต่สำหรับคนที่กำลังเผชิญทุกข์สาหัส จนแทบจะมองไม่เห็นทางที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ดิมหวังว่าคำแนะนำทั้งหมดนี้น่าจะพอสะกิดใจให้คุณฮึดสู้ขึ้นมาบ้าง สวัสดีวันจันทร์ค่ะ